ค่ะ สวัสดีค่ะ เล่มนี้นะคะเป็นหนังสือเกี่ยวกับธรรมชาตินะคะ Nature's Treasures นะคะ เป็นหนังสือที่รวมภาพถ่ายภาพจริงเลยนะคะ อยู่ในเล่มนี้ ธรรมชาติที่แปลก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 ตา แล้วก็น่าน่าดูน่าสนใจเนี่ยนะคะ มากกว่า หนึ่งร้อย ชนิดเลยนะคะ ในเล่มนี้ เขาก็จะสรุปให้เรามาสั้นๆในในเป็นคู่ๆไปเลยนะคะ อ่า เล่มนี้มีขนาด ยี่สิบแปด เซนคูณ ยี่สิบสามจุดสาม เซน แล้วก็คูณความหนานะคะ สอง เซน ตัวสันเล่มเนี่ยเขาพิมพ์เป็นสีทองนะคะ เคลือบทองค่ะ สวยงามมากนะคะ เล่มนี้เป็นเล่มที่ขายดีมากนะคะ แล้วก็ รายละเอียดดีมากๆค่ะ ด้านในก็จะแบ่งออกเป็นหมวดนะคะ Animals Plants นะคะ Minerals and Rocks นะคะ แล้วก็ Made by Nature ด้านหลังก็จะมี Index นะคะ แล้วก็มีสรุปแบบสัตว์ต่างๆ มีอะไรบ้างนะคะ เป็นแบบให้ดูข้างหลังก็มีตัวสรุปให้นะคะ Nature Treasures เนี่ยเป็นยังไงนะคะ ในเล่มนี้เขาแบ่งออกเป็นหมวดหมวดนะคะ เขาอธิบายสั้นๆนะคะ แล้วก็การที่เราออกไปสำรวจธรรมชาติเนี่ย เราควรที่จะทำอะไรและไม่ทำอะไรนะคะ บอกเด็กๆสั้นๆง่ายๆสรุปมาให้เราเรียบร้อยเลยค่ะ ด้านในก็จะมีเกี่ยวกับสัตว์นะคะ หมวดของสัตว์เนี่ยก็จะเริ่มตั้งแต่สัตว์ที่วางไข่นะคะ ไข่มีลักษณะยังไง แต่เอ่อภายในของไข่มีลักษณะยังไงนะคะ มีกี่ชั้น แล้วพอพัฒนาไปพัฒนาเป็นยังไงนะคะ แล้วก็ขนาดของไข่ต่างๆ เป็นยังไง มีลักษณะเชฟของเขาเป็นยังไงนะคะ การเอ่อ hatching หรือว่าการออกจากไข่ออกจากไข่เนี่ย เป็นยังไงนะคะ ก็มีคำอธิบายสั้นๆนะคะ ไม่ไม่ยาวค่ะ เด็กๆสามารถที่จะเรียนรู้ได้จากภาพในเล่มนี้ เป็นภาพจริงเลยนะคะ ภาพถ่ายจริงทำให้เด็กๆได้เห็นของจริงเลยค่ะ โดยที่เราเราแค่แบบเข้ามาในเล่มนี้เล่มเดียวเราได้ออกไปดูโลกธรรมชาติตั้งหนึ่งร้อยกว่าชนิดเลยนะคะ ดีมากๆเลยค่ะ อันนี้ดูอย่างเล่มหน้านี้นะคะ หน้านี้ก็จะบอกว่า ไข่ของกบเนี่ยมีลักษณะยังไงนะคะ แล้วก็ ตัวเล็กๆเนี่ย แทปโพเนี่ยนะคะเขาออกเขาออกจากไข่มาเป็นยังไง ลักษณะของไข่เป็นยังไง อยู่ในไข่เป็นยังไง แล้วก็เจริญเติบโตยังไงนะคะ ขนนกอ่ะแต่ละหน้าเขาก็จะคือจะสรุปให้เราจบในแต่ละหน้าไปเลยนะคะ ขนนกมีลักษณะยังไงนะคะ นี่เขาก็จะมีกราฟิกให้ดูว่ารายละเอียดของขนนกเนี่ยเขาวางเรียงตัวกันแบบเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าเราซูมเข้าไปใกล้ๆมากๆเลยเราจะเห็นรายละเอียดแบบนี้นะคะ ลักษณะของขนมีแบบต่างๆกันเป็นยังไง ปีกของ แมลงปอนะคะเป็นยังไงนะคะ ปีกของผีเสื้อเป็นยังไงเขาบอกว่าผีเสื้อที่เราเห็นปีกสวยๆเนี่ยถ้าเราซูมเข้าไปใกล้ๆอะค่ะเราก็จะเห็นมันเป็นเกล็ดแบบนี้นะคะ เกล็ดงูนะคะ คือรายรายละเอียดแต่ละเล่มในแต่ละหน้าเนี่ยก็คือว่าเขาจะสรุปมาให้เราเลยนะคะ อย่างอันนี้ก็คือเป็นขนของอัลปาก้านะคะ อัลปาก้ามีลักษณะของขนแบบนี้ ขนของมันเนี่ยมีเอ่อมีเป็นชั้นยังไงนะคะ ทำไมมันถึงเก็บความร้อนได้นะคะ เขาก็จะอธิบายให้เราเห็นเป็นภาพกราฟิกแบบนี้เลยนะคะ เขาจะมีทั้งภาพจริงแล้วก็ภาพกราฟิกให้เราดูนะคะ เพื่อให้เด็กๆเนี่ยเข้าใจว่ารายละเอียดของของแต่ละ อย่างที่เขาให้เราสังเกตเนี่ยเป็นยังไงนะคะ อ่า มีหลายอย่างเลยนะคะในเล่มนี้ที่น่าสนใจอย่างอันนี้ก็คือ Giant Shell นะคะ ก็คือเป็นหอยขนาดยักษ์เลยนะคะตัวเจ้าตัวเนื้อหอยเนี่ยมีลักษณะสวยงามแบบนี้มีรายละเอียดแบบนี้เราเห็นของจริงกันไปเลยนะคะ นี่เป็น coral นะคะ พอซูมเข้าไปใกล้ๆลักษณะของ coral เป็นแบบนี้ แล้วก็มีกราฟิกให้ดูว่า ข้างในของเจ้าปะการังเนี่ยเขามีอะไรบ้างนะคะ Cicada อ่า อันนี้คือหอยเม่นนะคะ มีลักษณะของกระดูกสัตว์ให้เราดูนะคะ อันนี้ปลาหมึกนะคะ คือรวมรวมอันนี้คือแบบเป็นเหมือนแบบ encyclopedia ก็ได้นะคะ รวมรายละเอียดของสัตว์ประเภทต่างๆ พืชต่างๆ ให้เราดูนะคะ อันนี้จะเปิดให้ดูทุกหน้าเลยนะคะ จะค่อยๆเรียงไปอาจจะยาวนิดนึงวิดีโอนี้ แต่ว่าก็จะเห็นรายละเอียดของในเล่มนี้นะคะ ว่ามีสิ่งที่เราสนใจไหม ดูอย่างพืชเนี่ยดีมากๆเลยนะคะ รายละเอียดของเขาเนี่ยเขาจะมีลักษณะของ เอ่อ potato เป็นยังไงนะคะ หัว แล้วก็ เวลาที่รากของเขางอกออกมา เขางอกยังไงนะคะ เด็กเนี่ยได้เห็นเลยว่าเอ่อ แต่ละชนิดเนี่ยมีรายละเอียดยังไงนะคะ แล้วแล้วรากของเขาเนี่ยเจ้าเจ้าหัวของ potato เนี่ยมันอยู่ใต้ดินใช่ไหมคะ แล้วลำต้นของเขามีลักษณะยังไง มีดอกไม้ไหมมีใบไม้ไหม คือเด็กก็จะไม่เคยรู้เลยเนาะว่าอ๋อ potato เนี่ยเขามีลำต้นแบบนี้ ก็จะได้เห็นนะคะ ในเล่มนี้ อ่า อันนี้คือต้นยูคาลิปตัสนะคะ ก็จะมีเปลือกแบบนี้นะคะ แล้วก็มีข้างในเป็นยังไง เขาก็จะมีให้ดูเป็นคร่าวๆแบบนี้นะคะ เนี่ยดอกไม้นะคะ มีหลากหลายชนิดนะคะ ลักษณะต่างกันนะคะ แล้วก็อันนี้เขาก็ ให้ให้ดูว่าเวลาที่ผึ้งเขามาเก็บเกสรดอกไม้เนี่ยเขาเก็บยังไง ขนของของผึ้งเนี่ยเขาจะเก็บเกสรเล็กๆๆๆๆเนี่ยไว้ที่ขนของเขา แล้วเวลาที่เขาบินไปเกาะที่ต้นอื่น หรือว่าดอกตัวผู้ตัวเมียอะไรเงี้ยนะคะ เขาก็จะเอาเจ้าเกสรเหล่านี้แหละไปผสมพันธุ์กันให้กับพืชนะคะ ก็เราก็ไม่ไม่เด็กๆก็จะสงสัยใช่ไหมว่าเวลาที่พืชเอ่อผึ้งเขาเอาเกสรดอกไม้ไปผสมเนี่ยเขาทำยังไงนะคะ รูปนี้เห็นชัดเลยค่ะ เขาซูมให้เราเห็นรายละเอียดชัดเลยนะคะ อ่า cotton ball นะคะ ก่อนที่จะมาเป็นเสื้อผ้าของเรา อ๋อ เนี่ย ลูกโกโก้ ผลไม้ต่างๆนะคะ pine cone เขามีรายละเอียดให้เราดูแบบ เอ่อ นี่ chestnut นะคะ เนี่ย เราก็จะบอกว่าพืชต่างๆเนี่ยมันเดินทางไปเพื่อที่จะแบบว่าไปขยายพันธุ์เนี่ย แพร่พันธุ์เนี่ย เขาเดินทางยังไงบ้างด้วยนะคะ เขาก็จะบอก เนี่ย อย่างอันนี้เนี่ย เขา เขาก็จะบอกเราว่าใน ในเจ้าพืชที่ดูเหมือนกิ่งไม้แห้งๆเนี่ยนะคะ จริงๆแล้วเขามีเมล็ด แล้วเมล็ดของเขาเนี่ยเป็นขนาดเล็กๆๆๆๆอย่างเงี้ย เวลาที่ลมพัดเนี่ย เขาก็จะนำพาเมล็ดเหล่านี้เนี่ยไปตกในที่อื่น แล้วก็งอกใหม่นะคะ อ่ะ อย่างอันนี้เนี่ยก็ ก็มีรายละเอียดให้เราดูว่าเราไม่รู้เลยเนาะว่าเห็ดเนี่ยเขาจะมีอายุประมาณแค่ไม่กี่วันนะคะ นี่เขาก็บอกเลยว่าเห็ดเนี่ยมีอายุไม่กี่วัน มีแบบ few days เองนะคะ อันนี้มาถึงแร่ธาตุต่างๆนะคะ หินต่างๆ snowflakes นะคะ amber อ่า อ๋อ อันนี้คือแบบการเจริญเติบโตของไข่มุกนะคะ เป็นยังไง สเต็ปที่หนึ่ง สอง สาม เนี่ยแร่ธาตุต่างๆนะคะ เกิดยังไงอยู่ตรงไหนของโลกนะคะ ก็ดีมากๆเลยเล่มนี้ วิดีโอนี้ก็จะยาวนิดนึง skip กันเอาเองเลยนะคะ มีฟอสซิลนะคะ เนี่ยด้านด้านหลังนะคะ made by nature นะคะ อะไรบ้างที่ถูกสร้างโดยธรรมชาตินะคะ honeycomb อ่ารังนกต่างๆนะคะ มีรังของต่อแตนนะคะ มีลักษณะต่างๆนะคะ เนี่ยธรรมชาติมันก็สร้างสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาให้เรานะคะ อ่ะจบค่ะ เล่มนี้นะคะ สวยงามมาก